สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัว นก Angry Bird กันนะครับ เอาเป็นตัวสีแดงแล้วกัน ก็วาดไม่ยากนะครับ Angry Bird อันดับแรกเราก็วาดเป็นตัวกลมๆนะครับ วาดวงกลมเลย วาดกลมให้ได้นะ <coughs> จากนั้นก็ วาดเป็นเหมือนหงอนของนกนะครับ มีอยู่สองกระจุก แล้วก็ท้องนะครับ ท้องของนก อืม แล้วมันก็จะมี ตรงนี้นะครับ เป็นปากเป็นตา ขอขีดแบ่งนิดนึง แล้วก็ วาดเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นจุดตัดที่เป็นตานะครับ ตรงยอดของสามเหลี่ยม ถ้าไม่ขีดแบ่งก็ ก็ดูเอาไว้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่จะวาดตา ตรงกลางของตา เสร็จแล้วตรงนี้ก็ จะเป็นปากด้านล่างนะครับ ตามด้วย วาดตานะครับ กลมๆ แล้วก็ คิ้วนะครับ วาดตาใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ตาดำนะครับ จากนั้น มันจะมีลายตรงนี้ ลายตรงใต้ตากับเป็น จุดๆนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น ตรงนี้ก็คือมันจะไม่กลมมากนะครับ วาด วาดให้มันแบบเหี่ยวลงมานิดนึง แล้วก็จะมีหางนะครับ เป็น สามเส้นนะครับ หางสามเส้น เสร็จแล้วนะครับ Angry Bird นะครับ เดี๋ยวเรามาตัดเส้นกันดีกว่า ตัวนี้ไม่ตัดเส้น ก็ มันก็ ตัดเส้นไปก็ไม่เท่าไหร่ครับ ไม่มีอะไรมาก ปากนะครับ ตัดเส้นปากก่อนเพื่อ จะได้ วาดลูกกระตาได้ง่ายๆนะครับ ลูกกระตากลมๆ กลมๆนะครับ ลูกกระตา แล้วก็ตาดำ ตาดำ แล้วก็ หัวนะครับ แล้วก็ ลากให้สุดเลย เสร็จแล้วก็เป็นหงอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายที่ท้องนะครับ ที่เป็นสีขาวๆ แล้วก็หาง หางจะเป็นแท่งๆเหมือนพัด นี่นะครับ Angry Bird ตัวสีแดง ก็จะยังไม่ได้ ใส่ตรงนี้เพิ่ม ไม่ได้ตัดเส้นตรงนี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะใช้เวลาเราเผื่อเราเอามาระบายสีทีหลังนะครับ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Angry Bird ตัวสีแดง วาดไม่ยากลองหัดวาดตามดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้โหสั่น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 